สวัสดีครับผมสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็พี่ๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบเจ็ดย่างสิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักไปปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
อะไรครับ
มวยสไตล์อะไร
มวยสไตล์ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเพชรประมวล
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆไปตามเกมครับ
ก็ไปตามสไตล์เนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
ที่ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
ยอดศิลปะ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามวันนี้มาต่อยร้อยสิบสี่
สิบสี่
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินปอนจุดห้า
อืมแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
เอ้ยปอนจุดแปด
อืมแต่ก็สบายสบาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรื่องเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะกลับค่ายเราวะ
ครับ ครับ
พร้อมเลยเนาะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
หกสิบเอ็ดไฟครับ
หกสิบเอ็ดไฟต์เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์ผมด้วยครับทำให้เต็มที่ครับ
ไฟต์นี้ เต็มที่แน่นอนนะไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สี่สี่โลได้
สี่โลได้เนาะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ